วันนี้เราจะพาท่านมาชมงานสยามพารากอน Italian Design Week ที่เป็นการรวบรวมผลงานการออกแบบประเภทต่างๆ ซึ่งจัดขึ้นณ Hall of Mirror ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
งานสยามพารากอน Italian Design Week เป็นงานแสดงผลงานครั้งสำคัญที่ได้รับความร่วมมือจาก Istituto Marangoni สถาบันแฟชั่นและการออกแบบชั้นนำของยุโรป ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างนักออกแบบระดับแนวหน้าชั้นนำของโลกมานับไม่ถ้วน โดยเป็นการรวบรวมผลงานการดีไซน์การออกแบบหลากหลายประเภทชิ้นงาน มาจัดแสดงให้ผู้ที่ชื่นชอบและหลงรักงานด้านออกแบบ ร่วมค้นหามุมมองแนวคิดความสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจจากศิลปะการดีไซน์ ที่ถูกถ่ายทอดผ่านผลงานต่างๆ อย่างจูลิโอ คาเปลลินี นักออกแบบชื่อก้องโลกชาวอิตาเลียน ที่นำผลงานการดีไซน์ในเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอกของคอลเลกชันพิเศษ ที่ร่วมกับแบรนด์ดังอย่าง เอมิลิโอ ปุชชี มาแสดงในงานนี้เป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีการแสดงผลงานการออกแบบจากแบรนด์รถสกูตเตอร์สุดพรีเมียม สัญชาติอิตาลีชื่อดังอย่างเวสป้า ที่นำเอารถสกูตเตอร์รุ่น Limited Edition อย่างเวสป้า 946 มาร่วมเสริมทัพโชว์ในงานดีไซน์ ที่ถูกออกแบบได้อย่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และไม่สามารถผลิตซ้ำได้อีก พร้อมด้วยแบรนด์เครื่องครัวที่นำเข้าจากประเทศอิตาลี เป็นแบรนด์ดีไซน์เด่นล้ำสมัย และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อย่างแบรนด์ อเลสซี่ ที่เป็นการนำอุปกรณ์ครัวต่างๆ ที่มีการออกแบบมาพิเศษ แบบที่ไม่เคยเห็นที่ใดมาก่อน ความพิเศษภายในงาน ยังมีการจัดแสดงผลงานการออกแบบแฟชั่น จากเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ชื่อดังของเมืองไทย ซึ่งเป็นนักออกแบบศิษย์เก่า จากสถาบัน อิสติตูโต มาราโกนี มาร่วมแสดงในงานนี้ด้วย อาทิ พลอยหอวัง แฟชั่นนิสต้าชื่อดังของเมืองไทย กับผลงานการออกแบบที่เกิดขึ้นได้ด้วยความรัก และความหลงใหลในแฟชั่น แห่งแบรนด์ Him and Her พลอยชวพร เลาหพงษ์ชนะ แห่ง PS Material ตุ้ยทิพนันท์ ศรีเฟื่องฟุ้ง กับการออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องหนังชั้นสูง โดยดีไซน์ที่โดดเด่น แห่งแบรนด์ ทูอี้ ดวงวรรณพรโปสยานนท์กับผลงานการออกแบบที่ได้รับความนิยมจากสาวๆทั้งเมืองกับแบรนด์รูชรูช วิวิชุกรโชคดีทวีอนันต์แห่งเกรฮาว และท็อปชนะชัยโอปนายิกุลแห่งเช็คแอปเพียวที่พร้อมนำผลงานการออกแบบมาจัดแสดงให้ชมกันอย่างใกล้ชิดอีกด้วย สิริยดา จันเจริญ ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน